ไปเอามังกรสีแดงในตะกร้าให้แม่ก่อน ไปขนมพร้อมเสิร์ฟเร็วๆมังกรสีแดงในตะกร้านะ ไม่ต้องมาทำเป็นคันน่ะ แกล้งอ่ะ แค่ไม่อาบน้ำสองอาทิตย์เองจะคันอะไร <laughs> ไปพี่เพร์ลลุกก่อนนะนะไปมังกรสีแดงอยู่ไหน มังกรสีแดงในตะกร้ามาเร็วๆมาแลกขนม มังกรสีแดงไม่ใช่ให้ขึ้นไปกินขนม มังกรสีแดงในตะกร้าให้แม่ เร็วหยิบมาเร็วหยิบมาแลกขนมเร็ว มังกรสีแดงในตะกร้า เร็วอึ๊บ อึ๊บ ขอดูขนมก่อนโอ้ยเนี่ย เนี่ย เอามังกรสีแดงมาเร็วอึ๊บในตะกร้าเร็ว yes เห็นไหมไม่ต้องบอกเลยรู้ yes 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 good girl โอ้ยอ้าว เออ อ่ะแล้วไปรอตรงนี้วันนี้มีพร้อมแจกอีกอ่ะมานั่งลงนะคอยคอย มองไว้นะเดี๋ยววันนี้ พร้อมแจกอีกอย่าไปต้องโผล่เข้ามา คอยเข้าไว้ คอย คอยเหยียบขามาสิ อ่ะคอย คอยก่อน ขามันสั้นนะแล้วมันจะวางได้กี่อันใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ขาสั้นไม่มีพื้นที่วางหยุดคอยคอยนะพี่เพลินคอย คอยเนี่ยมันมองไม่เห็นเลย คอย คอยเอ้ย พี่เพลิน พี่เพลินคอย คอย คอยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> ยังไม่ทันได้ถึงสิบเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เลยจริงๆพอแปดเข้าเก้านะ สวบทันทีโอ้โห เก็บให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือเศษนะบนที่นอนก็เก็บให้หมดนะเดี๋ยวมดมานะเออเก็บให้หมดนะแม่ไปอาบน้ำก่อน ไปเอาตุ๊กตาไป ตุ๊กตาอยู่ไหน เอาตัวเอาตัวนี้เลยเหรอ เอาตัวนี้เลยเหรอมันใหญ่นั่นเห็นไหมเห็นไหมทุกวัน มันเก็บกดอะไรนักหนา กดโกรธแค้นเคืองขุ่นอะไรนักหนากินไหมข้าวอ่ะ ไม่กินแม่ปิดเปิดไฟเปิดแอร์นอนต่อนะเออ แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว ขนมก็ให้เต็มสองแขนยังจะมางี่เง่า มองหน้าอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดลงไปให้กิ้งเป็นขนุนเลย อ่า เย้ เดี๋ยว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 จิ๋วตัวรู้มากป้ายังไม่ได้นั่นรถเลยเดี๋ยวมีเบาะอยู่หรือเปล่าในรถน่ะ อ๋อมี แม่จะไปซื้อดินกับกระถางอ่ะพี่เพลินขึ้น อ่ะขึ้นขึ้นไปกับน้องอ่ะ เชือกจูงมีแล้วอ่ะไป เร็วๆเฮ้ย มาขึ้นรถดิน้องขึ้นแล้วเนี่ย จิ๋วมันไปก่อนแล้วน่ะ ไหวเปล่าพี่เพลินขึ้นไหวไหม จิ๋วหลบให้พี่เพลินขึ้นอ่ะลงอีกกู อ่ะพี่เพลินขึ้นไป อึ๊บไปดูมันดิอะไรของมันวะ ไปเร็วพี่เพลินขึ้นอึ๊บหนึ่งอ๋อไม่ไหวเหรอเทคตัวไม่ได้ตัดพาเพลินไงแม่กำลังอุ้มพี่เพลินขึ้นมันคับหัวเดี๋ยวจะโดน นั่งอยู่ในรถไปเลย โอ้โหอีตัวแสบ จิ๋ว ตัวแสบแม่ไม่ไปนะแม่ไม่ไปนะไปกับป๊าสองคนนะโอเค แวะแวะมาหาเพื่อนๆก่อนไปซื้อต้นไม้แล้วดูลูกแม่โอ๋ ยีดมากยีดมากอยากจะลง จิ๋ว จิ๋วมันเห็นน้องหมาร้านกาแฟไงคะก็เลยแบบ ยีดยีดพี่เพร์ลนี่ไม่มีอะไรพี่เพร์ลนี่ไม่มีอะไรจิ๋วไม่ขึ้นคอนโซลนะ นั่งดีๆนั่งดีๆรอป๊าคุยก่อน เราจะไปซื้อต้นไม้แม่โอ๋จะไปซื้อดินกับกระถางมาเพราะว่าชำกลิ่งไอ้ชำกิ่งใส่ใบสักแล้วมันแตกรากแล้วไงคะก็ต้องเอาลงดิน เดี๋ยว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 ไม่ต้องมองนะเข้าใจปะเข้าใจไหมคะ ไม่แม่ไม่ได้มีขนมมาพี่เพลิร์นไม่ต้องมามองว่า ขนมล่ะไม่มีไม่มี เพลิร์นไม่เห่าจิ๋วไม่ปีนมา เออเดี๋ยวต้นไม้แม่หัก
ไม่มานะถอย
ไอตัวนี้มันปีนเก่งไอตัวน้องอ่ะไม่กัดสักตัวค่ะ
แต่ชอบเล่น
แต่มันชอบเล่นแล้วว่าด้วยตัวมันใหญ่ใช่ไหมมันก็ใช่มันก็จะแรงน้ำหนักที่มันกดแรงเอามานี่นี่เออ
ตัวมันใหญ่ เออแหม
นิ่ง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 
นิ่งนิ่งนิ่ง
พยายามพี่หนีมาทางนี้ก็พยายามจะเล่นล่อพี่อีก ใช่ไหมจิ๋วเหลว ดูหน้า จิ๋วเอ้ย พี่เพิร์นเขาไม่เล่นด้วยหรอกเขาเหนื่อยเขาวันนี้เขาไปชมต้นไม้กับแม่เขาเหนื่อย เออนะ จิ๋วก็เล่นคนเดียวบ้าพลังไปคนเดียวเหอะ ดูไหม อะไรเนี่ย ฮะจิ๋ว ฮะ อะไร ไปทักมันมันหยุดเล่นเลยเว้ยพี่ <laughs> พี่พงเขาเข้านอนเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย โอเคโอเค งั้นก็นอนไปนะ